คลิปนี้ครับเราอยู่กับแบรนด์ steelseries ครับแบรนด์ gaming gear ชั้นนำอันดับต้นๆของโลกครับ ซึ่งได้ออกตัว Limited Edition มาใหม่ในชื่อรุ่นว่า The Ghost Collection ครับ หรือเรียกว่า The Ghost Series นั่นแหละ มีทั้งคีย์บอร์ดและก็ตัวเมาส์เกมมิ่งครับ สวัสดีครับ รายการ BaNANA Review ครับ รายการที่จะรีวิวสินค้าทุกชิ้นในร้าน BaNANA ครับ นี่เห็นหน้าผมครับ นายจอห์นวาก็มีสินค้า gaming gear มารีวิวและแนะนำกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ครับเราอยู่กับแบรนด์ steelseries ครับ แบรนด์ gaming gear ชั้นนำอันดับต้นๆของโลกครับ ซึ่งได้ออกตัว Limited Edition มาใหม่ในชื่อรุ่นว่า The Ghost Collection ครับ หรือเรียกว่า The Ghost Series นั่นแหละ มีทั้งคีย์บอร์ดและก็ตัวเมาส์เกมมิ่งครับ ก่อนหน้านี้ครับ2รุ่นนี้ได้ออกมาให้เราได้ใช้งานกันแล้วครับ แต่ก็มีแค่สีดำครับ ล่าสุดก็นี่ครับมีสีใหม่ออกมาครับ ใครเป็นแฟน steelseries ต้องห้ามพลาด 2 ตัวนี้อย่างแน่นอนครับ อยากได้เมาส์เกมมิ่งหรือคีย์บอร์ดเกมมิ่งแบบ Hi-end จัด 2 ตัวนี้ไปได้เลยครับ และขอบอกก่อนครับว่า 2 ตัวนี้มีขายในประเทศไทยน้อยมากๆครับ คีย์บอร์ดเนี่ยมีแค่ 65 ตัวเท่านั้น ส่วนเมาส์ตัวนี้มีขายแค่ 114 ตัวเท่านั้นครับ ส่วนตัวนี้มันจะดียังไง Hi-end ยังไง เราไปดูดีกว่าว่าเจ๋งขนาดไหนครับ ไปครับ เริ่มจากคีย์บอร์ดก่อนครับ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า steelseries APEX7 Ghost Edition ครับนี่ ซึ่งมันจะแตกต่างกับตัวก่อนก็คือสีขาวครับนี่ฮะสวยงามมากๆครับ ราคาของตัวนี้ครับ สีนี้นะรุ่น Ghost นะอยู่ที่ 7,290 บาทครับ ส่วนตัวก่อนหน้านี้ที่เป็นสีดำราคาอยู่ที่ 6,290 บาทครับห่างกัน 1,000 บาท ตัวนี้ครับมากับดีไซน์ที่สวยงามมากครับ มีทั้งหน้าจอตัวนี้ครับ ปุ่มคีย์บอร์ดต่างๆครับ แล้วก็ตัวสายที่ให้มาทั้งหมด 2 เส้น ซึ่งไอสาย 2 เส้นเนี่ยเป็นสายที่ตัวหนึ่งเนี่ยไว้จ่ายไฟ อีกตัวหนึ่งเนี่ยไว้เป็น hub ในการต่อ มันจะทำงานร่วมกับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือเราสามารถเอาเมาส์สายเนี่ยมาเสียบได้ สายเนี่ยต่อเข้าที่คอมพิวเตอร์เราก็ใช้งานร่วมกันได้เลยครับ ส่วนการดีไซน์ครับ ตัวนี้ครับเป็นคีย์บอร์ดแบบ TKL คือ 10 keyless ครับ ก็คือมันจะตัดตัว numpad 10 ปุ่มตรงนี้ออกไป เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการให้เราเล่นเกมครับ เวลาเราลากเมาส์เนี่ยคีย์บอร์ดตัวสั้นๆเนี่ยมันจะมีประโยชน์กว่า คือมันจะไม่เกะกะ ใครเป็นแฟนเกมสาย FPS ตัวนี้ถือว่าเหมาะมากๆครับ ส่วนตัว body ตัวนี้นะเป็น Aircraft Grade Aluminum Frame ครับ ก็มีความแข็งแรงไม่หนักเลย เบามากสามารถพกพาไปเล่นเกมที่ไหนก็ได้เหมือนกันครับ ส่วนตัว Keycap ตัวนี้ครับเป็นวัสดุแบบ PBT ครับ ซึ่งรองรับการกดได้ถึง 50 ล้านครั้ง ส่วนตัวสวิตช์ครับเป็นแบบ Red Switch ครับ ก็มีความรู้สึกเหมือนกดคีย์บอร์ดเกมมิ่งแต่ก็ไม่ได้เสียงดังจนเกินไปครับ ส่วนไฟ RGB ครับ ตัวนี้ก็ให้ไฟ RGB ได้ถึง 16.8 ล้านเฉดสี สามารถไปปรับเปลี่ยนพวกโหมด พวกไฟ พวกเฉดสีเนี่ยได้ที่แอปของ steelseries เลย นี่คือดีไซน์คร่าวๆของเจ้า APEX7 TKL นะ ถือว่าสวยงามมากๆครับ ซึ่งอีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมชอบสำหรับการดีไซน์ตัวนี้นะคือตัวนี้ครับจอ OLED ตัวนี้ครับจุดเด่นมันคือมันสามารถ custom โลโก้ที่จะขึ้นตรงนี้ได้โดยปกติแล้วเนี่ยโลโก้นี้มันจะขึ้นว่า SteelSeries เราสามารถไปโหลดภาพโหลดอันเนี้ยมาขึ้นจอตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็ตัวนี้มันจะแสดงพวกข้อความจาก Discord หรือข้อความแสดงผลจากเกมที่มันรองรับกับคีย์บอร์ดตัวนี้ครับก็จะโชว์ที่ตัวนี้ให้เราเห็นว่าตอนนี้มีใครทักอะไรเข้ามาหรือเปล่าครับแล้วก็ตัวปุ่มตรงนี้สามารถบังคับเล่นเพลงหยุดเพลงแบบพวกมัลติมีเดียได้เลยครับนี่ถือว่าเจ๋งมากๆแล้วเกือบลืมอีกเรื่องนึงครับจะไม่พูดไม่ได้คือมันแถมตัวที่รองมือมาด้วยครับซึ่งตัวนี้เนี่ยประกอบง่ายมากก็แค่ติดเข้าไปตรงนี้โชะนี่มันก็เป็นแม่เหล็กติดมือเลยครับนี่เห็นไหมแถมให้ด้วยเวลาเล่นเกมอย่างเงี้ยเผื่อจะลองมือไม่ให้มือด้านก็ให้มาในกล่องด้วยครับซึ่งโดยรวมนะผมว่าดีไซน์มันเท่มากแล้วก็ดูพรีเมียมมากสมราคากับที่เป็นตัวคีย์บอร์ดแบบ Hi-end ครับมาดูดีไซน์ที่ตัวคีย์บอร์ดไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ตัวเมาส์และสเปคของเจ้าตัวนี้บ้างดีกว่าว่ามันจะดียังไงครับ มาที่ตัวเมาส์ตัวนี้มั่งครับ ตัวนี้ครับมีชื่อรุ่นว่า SteelSeries Mouse Wireless Gaming AEROX T นะ เป็นสี Ghost Limited Edition นะเมาส์ตัวนี้ครับเป็นเมาส์แบบไร้สายนะ ซึ่งมีการทำงานเชื่อมต่อเนี่ย2ระบบคือแบบบลูทูธ 5.2 และก็แบบ Wireless 2.4 GHz ที่ต่อผ่านตัว dongle ตัวนี้ก็เลือกใช้งานว่าเราอยากใช้งานแบบไหนนะ จุดเด่นของมันครับ อย่างที่รู้เห็นเลยครับ คือเรื่องดีไซน์สวยมากๆ นอกจากจะดีไซน์สวยสีสวยแบบนี้ครับ ยังเป็นเมาส์ที่มีน้ำหนักเบามากๆ เบาแค่ 64 กรัมเท่านั้นครับ เมาส์ครับเป็นเมาส์แบบ gaming ทั่วไปครับ มี 6 ปุ่มครับ ซึ่งตัวปุ่มเมาส์เนี่ยมันสามารถรองรับการกดได้ถึง 80 ล้านครั้ง ตัววัสดุครับเป็นวัสดุพลาสติกเนื้อดีนะ มีความยืดหยุ่นและทนทานครับ ซึ่งตัวสวิตช์ตัวนี้ครับที่ผมบอกว่ามันทนเนี่ยมันมีชื่อเรียกว่า Golden Macro IP54 ครับ มันสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ด้วยครับ ส่วนด้านหลังตัวนี้ครับมีตัวไฟ RGB ให้มาเท่ากับตัวคีย์บอร์ดเลยคือ 16.8 ล้านสี และก็ที่มันพิเศษโดดเด่นกว่าเมาส์ยี่ห้ออื่นก็คือตัวไฟ RGB ที่แถมมาตรงนี้เนี่ยแบ่งมาเป็น 3 โซนนะ ซึ่งแต่ละโซนสามารถ custom ให้สีไม่เหมือนกันได้ ก็ไป custom ได้ที่โปรแกรมของ SteelSeries เลย ตัวนี้ครับเป็นเมาส์ที่มีความเร็วสูงมาก สามารถปรับ DPI นะ ได้เร็วสูงสุดถึง 18,000 DPI เลยครับ เรียกว่าถ้าปรับสุดเนี่ยสะบัดเมาส์นิดเดียวเนี่ยก็ลาก cursor ได้ทั่วจอเลย ซึ่งเมาส์ตัวนี้ครับสามารถเปลี่ยน DPI ตรงนี้ก็คือปุ่มนี้นั่นเองครับ มันเปลี่ยน DPI ได้เห็นไหมนี่นี่นี่นอกจากตัว DPI ที่มีความเร็วสูงนะครับ ตัวเซนเซอร์ก็เจ๋งเหมือนกันครับ ตัวนี้ครับเซนเซอร์ครับเป็นเซนเซอร์แบบ True Move Air ครับ ตัว True Move Air เนี่ยมันเป็นชื่อเรียกเซนเซอร์ที่มีไว้สำหรับเมาส์ระดับ High End เท่านั้นครับ ซึ่งเซนเซอร์ตัวนี้ครับมันมีข้อดีคือมันจะสามารถ tracking เวลาเราลากเมาส์เนี่ยได้แบบ 1 ต่อ 1 เลย แล้วก็เวลาเรายกเมาส์เวลาเราวางเมาส์ลงกับพื้นโต๊ะหรือพื้นสัมผัสโต๊ะเนี่ยมันก็จะไม่มีการเพี้ยนครับ และที่สำคัญคือเซนเซอร์ตัวนี้สามารถรองรับการใช้งานได้บนทุกพื้นผิว นอกจากเซนเซอร์ที่ไหลลื่นแล้วครับ เห็นตัวพลาสติกตัวนี้ไหม เป็นวัสดุที่เรียกว่า PTFE ครับ ซึ่งไอ PTFE เนี่ยมันคือแร่ธาตุนะที่พอมาผสมกับตัวพลาสติกเนี่ยมันจะเกิดแร่ธาตุตัวที่ทนต่อแรงเสียดทาน ทนต่อการสึกหรอ ทนความร้อนก็คือใช้งานได้นานหลายปี ตัวนี้ครับแบตเตอรี่ให้มาอึกถึกทน มากๆครับ ถ้าใช้กับระบบบลูทูธสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 200 ชั่วโมง แต่ถ้าใช้แบบ Wireless 2.4 นะที่ต่อกับตัว dongle ตัวนี้เนี่ยก็ใช้งานได้สูงสุดถึง 80 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ เรียกว่าชาร์จทีนึงเนี่ยก็ใช้งานไปยาวๆเลยครับ นอกจากนี้ครับในกล่องครับนอกจากตัว dongle ที่ไว้เสียบสัญญาณ 2.4 แล้วนะ ก็มีตัวนี้ครับสายที่มันเป็น USB Type A กับ USB Type C กับไอตัวที่มันเป็นตัว hub ตัวนี้ครับเผื่อใครที่มีเครื่องตั้งอยู่ไกลๆหน้าจอหรือไกลๆโต๊ะเราเนี่ยแล้วก็ใช้ไอตัวสายตัวนี้เสียบจากคอมพิวเตอร์ออกมาได้ครับแล้วก็มาต่อเข้ากับเจ้าตัวนี้เพื่อเป็น hub ให้เสียบตัว dongle นี้เข้าไปครับก็จะได้ความยาวในการเชื่อมต่อเพิ่มขึ้นอีกครับหรือใครที่มีคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าแบบไม่มี Type C เลยพี่ก็สามารถตัวใช้ตัวนี้แปลงเป็น Type A ได้เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานจริงดีกว่าว่ามันจะใช้งานได้จริงขนาดไหนครับแล้วก็เวลาไปปรับพวกข้อมูลในโปรแกรมเนี่ยปรับยากง่ายและปรับอะไรกันได้บ้างครับ เอาครับมาผมได้เสียบตัวคีย์บอร์ดตัวนี้แล้วเมาส์ตัวนี้ครับเข้ากับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับดูครับพอเสียบปุ๊บนี่สวยไงเป็นไฟ RGB นะบอกแล้วครับเวลามันเป็นไฟ RGB อยู่กับสีขาวพวกนี้เนี่ยแล้วพอมันออกมาในห้องที่แบบว่าไม่ได้สว่างมากเนี่ยมันจะสวยงามมากเห็นไหมไล่เฉดสีครับปรับได้เลยแล้วก็เมาส์ครับเสียบเรียบร้อยแล้วครับก็จะไล่เฉดสีเหมือนกันครับอยู่ข้างล่างนี่เห็นไหมไฟ3โซน 1 2 3 นี่ไล่เฉดสีอยู่ครับมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าพอเราเสียบเจ้าเมาส์และคีย์บอร์ดเกมมิ่งตัวนี้เข้ากับโน้ตบุ๊กผมแล้วเนี่ยมันสามารถปรับแต่งและใช้งานยังไงได้บ้างครับเริ่มจากการปรับแต่งก่อนเลยนะเดี๋ยวผมเข้าไปก่อนซึ่งเราก็ไปโหลดตัวซอฟต์แวร์ได้เลยครับที่เว็บของ SteelSeries เลยครับซึ่งมันจะชื่อโปรแกรมว่า SteelSeries GG หรือ SteelSeries Engine 3 นั่นเองครับก็คลิกเข้าไปได้เลยครับพอคลิกเข้ามาแล้วจะเจอหน้าต่างนี้นะนี่ก็มันจะให้เราเชื่อมต่อกับพวกคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์ของเราซึ่งพอเราเชื่อมต่อปุ๊บนี่มันจะขึ้นให้เราเห็นเลยว่าตอนนี้เรามีอุปกรณ์อะไรของ SteelSeries เชื่อมต่ออยู่บ้างครับก็ขึ้นแล้วครับ AEROX 3 Wireless แล้วก็ APEX 7 TKL ครับอ่ะเราดูจากตัวเมาส์ก่อนอ่ะนี่เข้ามาครับเห็นเลยครับว่ามันสามารถปรับได้หลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งค่า button ครับปุ่มต่างๆว่าเราจะเซตค่าเป็นอะไรครับแล้วก็มีเซตค่า macro ครับนี่สามารถเข้าไปตั้ง macro ได้เลยนะแล้วก็เข้าไปแล้วก็สตาร์ทตั้งค่า macro ต่างๆได้เลยครับตรงนี้ครับก็เป็นตัวเซตค่าตัว DPI ครับตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าได้เลยครับก็สูงสุดอย่างที่บอก 18,000นะตั้งได้เลยครับแล้วก็สามารถตั้งค่าพวกแบบ sleep นี่อะไรอย่างนี้ได้เลยแล้วก็มาดูตรงนี้ครับก็ปรับค่าสีได้นะนี่ปรับค่าสีได้เลือกได้เลยครับผมเอาสีอะไรตั้งได้เลยนี่พอผมปรับเป็นสีม่วงปุ๊บสีม่วงขึ้นมาแล้วครอบคลุมการตั้งค่าได้หมดทุกอย่างครับตัวเมาส์เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัว APEX 7 บ้างดีกว่าครับมันก็คล้ายๆครับตัว APEX 7 เนี่ยก็สามารถปรับพวก config ต่างๆพวกคีย์บอร์ดพวก keycap ได้ครับแล้วก็ปรับพวกทรงพวกสีได้เช่นเดียวกันครับนี่เห็นไหมสามารถปรับสีได้มีเป็นลายครับได้หมดเห็นไหมนี่ได้หมดเลย single color color shift gradient ได้หมดครับผมปรับเป็นแบบลมหายใจนะมันก็จะแบบว่าแผ่วๆนี่แผ่วๆนี่แผ่วๆเห็นไหมแผ่ว Hell เห็นไหม Hell ไหมนี่ตัวไฮไลท์อยู่ที่ตัวนี้ครับ OLED Setting สามารถเปลี่ยนได้เห็นไหมตัวหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นเป็น SteelSeries อยู่ เราสามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เลยของผมจะวาด BaNANA วาดไปได้เลย ขึ้น BaNANA สามารถเซตได้เลยหรือเราจะไปโหลดรูปมาลงก็ได้นะ รูปที่แบบว่ามีความละเอียดเป็นพิกเซลเนี่ยก็ลงแล้วก็มันจะเป็นรูปขึ้นเลย ตัวโปรแกรมเนี่ยก็ค่อนข้างจะละเอียดครับ นอกจาก custom อะไรอุปกรณ์ต่างๆนะ มันก็จะมีใช้งานคู่กับแอปอื่นๆอีกมากมายด้วยนี่มันสามารถใช้กับ Discord อย่างที่บอกครับ แล้วก็มีพวก Audio Virtual พวกนี้ก็ทำได้หมดนี่เราสามารถไปแอป sync ต่างๆ ได้จอ OLED เนี่ยมันสามารถแสดงค่า status ในเกมได้ใช่ไหมเนี่ยมันก็มีขึ้นมาบอกครับว่ามันรองรับเกมอะไรมั่งก็ไปลองโหลดลองเล่นดูครับถือว่าใช้งานได้ดีและปรับแต่งค่าได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับเดี๋ยวมาดูเรื่องการใช้งานเล่นเกมดีกว่าว่า feeling การเล่นเกมเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวผมขอ test กับเกมขวัญใจมหาชนอย่าง PUBG แล้วกันครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ในเกม PUBG เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาลอง feeling การเล่นเกมคร่าวๆว่า feeling การเล่นเกมเป็นยังไงนะ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยสิ่งแรกที่ชอบเลยเวลาเล่นเกมเลยคือความที่มันเป็น TKL แบบ 10 keyless เนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ในการเล่นเกมให้เราเยอะครับ เวลาเราตั้งเมาส์เนี่ยเลยเยอะแล้วก็ปุ่ม keycap ที่มันเป็นแบบ red switch ผมมาเป็นคนที่ชอบเล่นเกมบนคีย์บอร์ดเกมมิ่งนะแต่แบบว่าไม่ชอบแบบว่าที่มันมีเสียงดังๆ แต่พอตัวนี้มันมีแบบความรู้สึกเหมือนกับกดคีย์บอร์ดเกมมิ่งแต่ก็ไม่ได้ดังมากก็จะได้รู้สึกว่าได้ feeling ในการกดคีย์บอร์ดแต่ก็เสียงไม่รบกวน roommate หรือคนที่อยู่ข้างๆแต่อย่างใดครับ เรื่องความกดรัวๆเนี่ยก็กดได้ครับไม่มีปัญหาครับกดได้หลายปุ่มพร้อมกันไม่มีพัดเพี้ยนนะไม่มีแบบว่าปุ่มเพี้ยนปุ่มหลุดอะไรแต่อย่างใดถือว่า feeling โอเคเลย ส่วนตัวนี้ AEROX 3 ตัวเมาส์เวทตัวนี้ครับ สิ่งที่ผมชอบเลยคือไอตัวเซนเซอร์แบบ True Move Air เนี่ยมันดีจริง นี่ผมเล่นอยู่บนโต๊ะไม้นะ แล้วก็ไม่มีตัวแผ่นรองเมาส์ มันก็ให้ความลื่นดีมากสะบัดเมาส์เนี่ยล่ากมงล่ากเมาส์เนี่ยไม่มีสะดุดมันเป็นเมาส์แบบไร้สายแล้วก็เบาทำให้มันควบคุมง่าย ไม่มีรู้สึกว่าเมาส์หนักแล้วก็เล่นเกมแบบพวก FPS เนี่ยทางดี ส่วน DPI ที่ให้มา 18,000เนี่ยบอกเลยว่าอาจจะให้มาเกินความจำเป็นไปสักเล็กน้อย เพราะมันเร็วมากดู โอ้โห เร็วไปไหนดูนี่อย่างกับแยกล่างพันล่างดูมันไปแบบว่าเร็วมากครับ ก็ใครที่แบบว่าชอบเล่นความเร็ว 18,000ก็จัดไปได้เลยครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันเร็วเกินไปนิดนึง ก็เอาสักประมาณ 3,000 4,000เนี่ยได้อยู่ครับ เวลาวิ่งอยู่แล้วแบบเผื่อมีศัตรูมาข้างหลังเนี่ยสะบัดมานิดเดียวกลับไปยิงต่อได้เลยเห็นไหม มีศัตรูมาข้างหลังสะบัดเมาส์ขึ้นครบยิง นะ feeling ดีครับ ถือว่าเป็นเมาส์เกมมิ่งแล้วก็คีย์บอร์ดเกมมิ่งแบบ high-end ที่ค่อนข้างจะโอเคเลยครับ เมื่อกี้ผมก็ไปลองทดลองการใช้งานมาคร่าวๆแล้วครับ แล้วก็ไปลองปรับแต่งมาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่ามันดีและมีจุดสังเกตอะไรบ้างครับ จุดเด่นเลยครับ ข้อดีคือดีไซน์สวยครับ ใช้งานได้ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคีย์บอร์ด ใครที่ชอบแบบเสียงเงียบๆ ดีไซน์สวยๆอะไรตรงนี้ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะ ส่วนเมาส์เนี่ยก็โอเคเลย เรื่องแบบว่าการสะบัดเมาส์ความเบาอะไรพวกนี้ผมว่าใช้งานได้ดีครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัว ลองเมาส์ตัวนี้เนี่ยทำงานได้ตามราคามาเลยครับถือว่าโอเคสำหรับราคาที่มันสูงก็ได้สเปคและประสิทธิภาพที่ดีครับโดยรวมผมว่าดีมากจะมีจุดสังเกตแค่บางจุดครับคืออย่างตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ตัว APEX 7 ที่เป็นตัว Ghost Edition ตัวนี้เนี่ยใครที่จะซื้อไปเล่นเกมอันนี้ไม่ติดนะคือเล่นเกมได้แต่ถ้าใครจะซื้อไปแบบว่าไปพิมพ์งานด้วยตัวนี้ค่อนข้างจะมีจุดสังเกตครับคือตัว keypad มันเนี่ยไม่มีภาษาไทยให้มาครับเป็นอังกฤษล้วนเลยคือถ้าใครที่พิมพ์สัมผัสได้อันเนี้ยผมว่าไม่ติดแต่ถ้าใครที่พิมพ์แบบผมเนี่ยพิมพ์ไปมองคีย์บอร์ดไปเอ๊ะไหนกอไก่ไหนดอเด็กไหนจอจานวะตรงนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาเล็กน้อยในการพิมพ์งานครับแต่ถ้าซื้อไปเล่นเกมจัดได้เลยครับและจุดสังเกตอีกข้อหนึ่งครับของคีย์บอร์ดตัวนี้ครับคือไอตัวเก็บสายตัวนี้เนี่ยไอสายตัวนี้มันค่อนข้างจะแข็งครับแล้วเวลาเราแบบเก็บสายอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเกิดเป็นรอยง่ายต้องระวังนิดนึงครับนี่คือจุดสังเกตของตัวคีย์บอร์ดครับส่วนเมาส์อันนี้บอกเลยว่าใช้งานดีมากครับไม่มีแบบว่าจุดด้อยเลยคือโอเคมากๆครับถ้าใครครับกำลังมองหาเมาส์และคีย์บอร์ดเกมมิ่งระดับ Hi-end นะที่มีงบประมาณไม่อั้นและอยากได้ตัว Hi-end ดีไซน์สวยใช้งานดีครอบคลุมการใช้งานอะไรพวกนี้จัดตัวนี้ไปได้เลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับย้ำราคาให้อีกทีครับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ครับตัว APEX 7 TKL Ghost Edition ราคาอยู่ที่ 7,290 บาทครับส่วนเมาส์ตัวนี้ครับเมาส์ wireless ตัว AEROX T ตัวนี้ครับตัว Ghost Edition สีนี้นะราคาอยู่ที่ 5,290 บาทครับก็ไปหาซื้อได้เลยครับที่ร้าน BaNANA แล้วก็ BaNANA Equip ทุกสาขาครับหรือใครอยากช็อปออนไลน์ก็ได้ครับใน www.bnn.in.th ก็มีครบครับก็ไปซื้อไปช็อปกันได้เลยครับ สำหรับ BaNANA Review คลิปนี้ก็จะครบถ้วนกระบวนการประมาณนี้ครับใครมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับผมและทีมงานชาว BaNANA ทุกคนจะเข้าไปตอบให้ได้ทุกคำถามครับสำหรับ BaNANA Review คลิปนี้ครับกับผมนายจอห์นวักต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ